สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ พี่สุจะมาทำ ข้าวผัดอเมริกันค่ะ เครื่องปรุงนะคะ มีส่วน วัตถุดิบมี แครอทนะคะ มี ถั่วฝักยาวนะ ใช้แทน ถั่วลันเตานะคะ ให้มันมีสีเขียวสวยงาม แล้วก็อันนี้หอมใหญ่ 1 หัว แปะก๊วยค่ะ พอประมาณ ชีสนะคะ มีเนย แล้วก็มี <coughs> ไส้กรอกมินินะคะ ค็อกเทล กับ อันนี้ค่ะ ลูกเกดนะคะ เหลือพี่สุก็จะไม่ได้ใช้ จะไม่ต้องใส่เนย เราก็จะ แต่ถ้ามันไม่พอเราก็จะใช้เนยลงไปผัดข้าวนะคะ ใช้เนยข้าวก็จะหอมค่ะ น่าจะได้ละ โอเค ใช้ไฟกลางนะคะ ทอดไข่ดาวลงค่ะ อึบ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  เดี๋ยวเปิดไฟ เอาชีสลงมาแต่คงไม่ได้ใช้ดูน้ำมันเยอะอยู่ค่ะ เอาไส้กรอกลง โอเค เราก็จะใส่อันนี้ไปค่ะ เอาแครอทนะคะ มันจะแข็งกว่าเขาสุกยาก แล้วก็ใส่แครอทใส่ อันนี้ลงไปค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ แครอทต้องใส่นะคะ เพราะว่ามันไม่งั้นมันจะไม่สวย ใส่แครอทใส่แปะก๊วยลงไปค่ะ บำรุงสมองหน่อย ลูกเกดง่ายๆค่ะ เดี๋ยวใส่ซอสนะคะ ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ 1วันนี้ข้าวเยอะพี่สุจะใส่ประมาณ3ช้อนนะคะ ถ้าข้าวน้อยก็ลดลงตามส่วน ถ้าถ้วยหนึ่งก็ประมาณ2ช้อนก็พอค่ะ พี่สุจะใส่ซอสอันนี้ลงไปค่ะ ตะหลิวหนึ่ง ซอสปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลทรายไป 1 ช้อนโต๊ะ ค่ะ โอเคแล้ว เราจะใส่ข้าวลงไปนะคะ ข้าวควรจะเป็นข้าวค้างคืนนะคะ ถ้าใครอยากจะผัดด้วยข้าวตอนนี้เลยเอา พี่สุแนะนำให้เอาไปแช่ตู้เย็นให้มันดูด ไอ้นี่ลงไปนิดนึงให้ข้าวมันแห้ง หรือว่าตั้งตากลมไว้ตากพัดลมก็ได้ <laughs> ได้ค่ะ ไม่ต้องเติมอะไร โอเคใช้ได้แล้วค่ะ เราจะใส่ พริกไทยลงไปค่ะ รสชาตินี้เพื่อนๆทำตามชอบเลยนะคะ อยากได้ เค็มเพิ่ม ถ้าจะหวานก็เพิ่มน้ำตาล เพราะว่าไม่อยากแนะนำให้ใส่ซอสเยอะ ใส่ซอสเยอะมันจะแฉะ โอเค เราก็เปิดไฟกลางได้เลย คั่วให้แห้งๆนิดนึง ค่ะ แล้วเดี๋ยวตักใส่ชาม ค่ะ เพื่อนๆถ้าอยากได้เม็ดอะไรพวกนี้นะคะ ไว้หน้านะคะ ก็พี่สุแนะนำให้เอาไว้ก้นถ้วยนะคะ เม็ดเหลืองๆ เม็ดอะไรที่เราอยากจะออกโชว์ ก็ให้มัน อยู่ริมๆ ก็เอาไว้ข้างล่างข้างล่างไปเลยค่ะ เอาไว้ข้างล่าง ค่ะ ไว้ข้างล่าง เดี๋ยวเวลาเรากลับ ถ้วยใช่ไหมคะ เขาก็จะอยู่ข้างนอกข้างนอกให้เรา ค่ะแล้วก็เอาข้าวใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้2ถ้วยแต่พี่สุก็คงจะทานคนเดียวหมด <laughs> ค่ะเป็นคนทานเยอะ อัดลงไปเลยนะคะ อัดให้แน่นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาจานนะคะ เอาจานมาวาง แล้วก็หงายขึ้นค่ะ มันจะง่ายนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตามพี่สุไปหน้าร้านได้เลย ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับพี่สุอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่สุขอนำเสนอข้าวผัดอเมริกันค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ ก็คือข้าวผัดอเมริกันเนี่ยค่ะ มันไม่ได้ต้นตำรับมาจากอเมริกัน แต่ เขาก็เล่าขานกันมาว่ามันเป็นเหมือนกับแม่ค้าเนี่ยค่ะ เขา ทำให้กับชาวอเมริกันซึ่งเหมือนกับคิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ผัดข้าวแล้วก็ใส่ซอสอะไรให้ฝรั่งรู้สึกว่า นั่นแหละ มันคือบ้านเขาแหละค่ะ ซอส เราจะมาผัดข้าวผัดแบบใส่ซีอิ๊วขาวแบบเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะมีพวกลูกเกดมีพี่สุใส่แปะกล้วยไปด้วย <laughs> บำรุงสมองค่ะ นอนน้อยค่ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีพริกขี้หนูโรยหน้านี่มันต้องแซ่บนะคะ แล้วก็มีไส้กรอกมินิไส้กรอกที่ค็อกเทลเนี่ยค่ะนะคะ ไข่ดาว1ฟอง แล้วก็มะเขือเทศซึ่ง มันเป็นอะไร <laughs> ลายๆนะคะ มะเขือเทศก็ลายๆนิดนึงค่ะ ก็ พอดีเมื่อกี้พี่สุกำลังจะมาถ่ายไอ้วิดีโอตัวนี้ถ่ายคลิปตัวนี้พอดีลูกค้าก็ เข้ามาพอดีกันจริงๆก็นัดกันไว้หลายวันแล้วแหละ แต่ว่าเขายังไม่ได้มา confirm นะคะ ก็เป็นพรุ่งนี้นะคะ ก็ให้เขาเตรียมพวกเครื่องไหว้เจ้าที่ พวก ไหว้เทวดานะคะ 16 ชั้นฟ้า ไหว้เจ้าที่นะคะ แล้วก็ไหว้พระ นะคะ พระพุทธเจ้านะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เตรียมของไหว้นิดหนึ่งพรุ่งนี้ ก็พรุ่งนี้จะออกไปดูฮวงจุ้ยนะคะ แล้วก็พอดีเมื่อกี้ก็สื่อกับเจ้าที่ว่าเจ้าที่อยากรับประทานอะไร ก็ตั้งไพ่เป็น3กองใช่ไหมคะ ก็เป็นไพ่ของ อาหารเจ อาหารชอ คืออาหารทั่วไปนะคะ อาหารชอมีเนื้อสัตว์อะไรนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้ใช่ไหมคะ โดยปกติอะถ้าเราไม่ได้สื่อกับไพ่เราก็อาจจะ คิดกลางๆว่าเอ๊ะ เจ้าที่เป็นศาสนาไหนเราก็ไม่ทราบใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะไหว้ผลไม้เพราะว่า เอากลางๆไว้ก่อนเราไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีหมูไม่มีอะไรเพื่อปลอดภัยใช่ไหมคะแต่พอดีเราในเมื่อเรามีไพ่ใช่ไหมเราก็สื่อกับไพ่ไพ่ก็บอกว่า เจ้าที่อยากได้อาหารเจ เอาละสิเจ้าของเขาก็ทำไม่เป็นเนาะ ค่ะเลยพี่สุ อาสาทำให้ค่ะก็เลยสื่อกับเจ้าที่เจ้าที่อยากได้ผัดวุ้นเส้นใช่ไหมคะ ก็เลยพรุ่งนี้พี่สุก่อนที่จะไปดูฮวงจุ้ยวัน 10 โมงนะคะนัด 10 โมงพี่สุต้องรีบตื่นมาทำกับข้าว ทำอาหารให้เขาด้วย <laughs> ค่ะก็จะทำว่าจะผัดวุ้นเส้นให้เจ้าที่ถวายเจ้าที่สักจานหนึ่งเอาเป็นเจเลยนะคะไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่อะไรพวกนี้ แล้วก็เขาก็เลยบอกงั้นขอเป็นต้มจืดเต้าหู้ อีกสักถ้วยหนึ่ง ก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวทำให้แล้วก็ให้อยากดูดวงกับพี่สุโทร 0851611499 นะคะก็เรามาพูดถึงมุมครอบครัวใช่ไหมคะเมื่อวานนี้ว่าเราจะวางอะไร แล้ววันนี้เราต้องวางสิ่งที่ต้องห้ามไม่ใช่ต้องวางต้องห้ามวางสิ่งที่ต้องห้าม ในมุมของครอบครัวก็คือครอบครัวเนี่ยมันจะเป็นไม้ใช่ไหมคะไม้สัญลักษณ์คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่าเป็นไม้เป็นต้นไม้ เป็นสิ่งของที่เป็นไม้ตรงนี้มุมนี้หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้ตัวที่เขาจะมาตัดทอนไม้นะคะในวงจรของจีนใช่ไหมคะ ทองจะฟันไม้ทองก็คือโลหะนะคะ ทอง ในคำของฮวงจุ้ยเขาจะใช้คำว่าทองนะทองก็จะพิฆาตไม้ มันจะฟันไม้ นะคะ ก็สัญลักษณ์ที่เป็นทองก็คือเหล็กนะคะนึกถึง มีดอิโต้นะ <laughs> ค่ะมีดอิโต้นะคะเหล็กนั่นแหละค่ะเหล็กเพราะฉะนั้นมุมนี้ห้ามวางอะไรเหล็กสมมุติเรามีโซฟาอย่างนี้ไม่ได้มุมครอบครัวเราจะมาวางโซฟาเป็นเหล็กไม่ได้นอกจากว่าถ้าเราคิดว่ามันซื้อมาแล้วเนาะเอ๊ะทำยังไงให้เหล็กมันอ่อนลงเพราะว่าเหล็กมันจะได้ไม่มีเหล็กก็คือทองใช่ไหมจะไม่มีพลังไปฟันไม้เราอาจจะใช้สีแดง สีแดงมันจะเป็นไฟใช่ไหมคะมันก็จะเผาทอง ทองมันก็จะอ่อน <laughs> อ่อนลงนะคะก็คือเนี่ยค่ะใช้หลักการอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่ามันเป็นโซฟาเหล็กตรงนั้นเราอาจจะ ตั้งเป็นสมมติอย่างนี้ใช่ไหมคะหมอนอิงอย่างนี้เป็นสีแดงเพื่อให้ทอนพลังของเหล็กลงก็ได้เพราะว่าในเมื่อมันต้องอยู่มุมนั้นอย่างเงี้ยค่ะไม่ยากค่ะก็สนุกดีค่ะฮวงจุ้ยนะคะแล้วก็เอาสิ่งที่มาตัดทอน หักล้างกันเป็นพิฆาตกันไปได้ค่ะมันจะเป็นคือมันในสิ่งของฮวงจุ้ยเนี่ยนะคะมันจะมีการที่ส่งเสริม อะไรที่มันส่งเสริมกันสมมติเราวางน้ำส่งเสริมไม้ได้ใช่ไหมสิ่งของที่ ส่งเสริมไม้เช่นถ้าเป็นมุมนี้เป็นมุมธาตุไม้เราอาจจะวาง น้ำอย่างนี้ได้น้ำหรือสัญลักษณ์สีดำแต่มันก็จะมาพิฆาตกับไฟอีกอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นเหล็กใช่ไหมคะเราก็ต้องดู นะคะ ทองหรือว่าสัญลักษณ์อะไรที่กลมๆโต๊ะกลมมาวางตรงนี้หรือว่ากรอบรูปอย่างนี้ กลมไม่ได้นะคะมุมนี้ถ้าเป็นกรอบไม้ก็ยังกลมไม่ได้ นะคะก็ต้องให้มันกรอบรูปก็ควรจะเป็น ออกสี่เหลี่ยมผืนผ้านิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะก็ต้องดูนะคะก็คือมุมที่ มุมครอบครัวเนี่ยก็คือห้ามเอาง่ายๆเลยค่ะ เหล็กค่ะ เหล็กหรือทองหรือโลหะใช้คำว่าโลหะดีกว่าพอดีคนจีนก็จะใช้คำว่าทองเนาะ เอาเป็นโลหะค่ะมุมนี้ห้ามโลหะนะคะง่ายๆเลยค่ะหรืออะไรที่เป็นกลมๆกลมๆเป็นสัญลักษณ์ของเหล็กเหมือนกันนะเป็นทองนะคะก็ห้ามของกลมห้ามของ ที่เป็นสีขาวแค่นั้นเองค่ะใครอยากดูดวงกับพี่สุโทร 0851611499 นะคะ ค่ะมุมครอบครัวแล้วพอมา คลิปหน้าพี่สุจะพูดถึงมุมนี้มุมกลางนี่ค่ะ จะได้ครบ เตรียมของที่จะหนึ่งจะต้องเตรียมอาหารใช่ไหมคะอาหารเจไปให้เขาไหว้ เจ้าที่แล้วก็ต้องเตรียมพวกหล่อแกอะไรไปวัดด้วยค่ะไปวัด แล้วก็ตั้งดวงด้วยว่าฮวงจุ้ยนะคะ ดวง เอาดวงสามีภรรยามาตั้งแล้วก็ให้สองดวงที่มันเข้ากันที่สุดในดวงที่ไม่มีพวกอุปสรรคในดวงนะคะขับดินอะไรอย่างเงี้ยแล้วสองดวงเนี่ยเอามาดูด้วยว่า ถ้ามันขาดต่างกันไหมพี่สุคราวหน้านะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้พี่สุด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ